ศีลห้าท่านเรียกว่าสิกขาบทห้าประการนี้แล เป็นกองบุญใหญ่กองกุศลใหญ่ไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจายและจะไม่กระจัดกระจายผู้รู้ทั้งหลายสรรเสริญเทิดทูน เป็นเครื่องรองรับมนุษย์เรียกว่ามนุษยธรรม ถ้ามนุษย์ขาดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งไปความเป็นมนุษย์ก็ขาดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดไปสองข้อก็หมดความเป็นมนุษย์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าบ่เต็มบาทปันไดแล้วบัด ถ้าขาดไปหมดห้าก็เป็นอมนุษย์ทันที ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าใครก็ได้ ท่านจึงสอนเรื่องศีล ปิดประตูอบายไว้ ปิดประตูนรกไว้ และทีนี้ท่านก็พรรณนาถึงคุณของทานของศีล อยู่ในโลกนี้ก็มีความสุขหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขเป็นผู้